เฮ้ย ทำปะ เฮ้ยไม่เอา no
เราเห็นสิ่งนี้
เขา please ไม่เอา
สวัสดีแฟนๆ TorBright Channel ค่ะ วันนี้ไบรท์ต้องพูดเบานิดนึงนะคะ เพราะว่าไบรท์มาที่บ้านของคุณโตศักดิ์สิทธิ์โดยไม่ได้นัดหมายค่ะ วันนี้จะมาเปิดปฏิบัติการบุกห้องนอนของโตนะคะ เนื่องจากว่าคุณแม่เนี่ยเคยเล่าให้ฟังค่ะว่าห้องนอนของโตคือแบบรกมาก ดังนั้นน่ะเราจะต้องแบบจู่โจม โดยที่เป้าหมายไม่รู้ตัวค่ะ ดังนั้นเราก็จะบุกเข้าไปแบบเงียบๆเลยค่ะ มากันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ สิบโมงครึ่งแล้ว เชื่อไหมคะ ยังไม่ตื่น คุณแม่สวัสดีค่ะ
แอบมาเหรอ
วันนี้แอบมาโดยไม่ได้นัดหมายค่ะ
ไม่ได้นัดหมายเหรอ
ค่ะวันนี้จะมาบุกบ้านโดยที่เขาไม่รู้ตัว
อ๋อยังไม่ฟื้นคืนชีพมั้งแม่ว่า
ตื่นยังคะ
ยัง เดี๋ยวขึ้นไปปลุกนะเดี๋ยวแม่พาขึ้นไป
ได้เลยค่ะ
ไปแอบไม่ให้รู้ตัวให้ตกใจเล่นนะ
ใช่ให้แฟนๆโตไว้เขาได้เห็นช็อตตอนตื่นนอน
เดี๋ยวช็อกนะป่าจะแม่พาป่ะ
ได้เลยค่ะ ตามเลยค่ะ
เดี๋ยวถึงห้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งแม่พาชมก่อนพาชม
ค่ะ คุณแม่พาชม นี่ห้องห้องนอน
พาชมห้องนอนนี่
ห้องนอนของโตนะคะ
นี่โปสเตอร์เด็กๆแฟนคลับทำให้นี่หนุ่มตอนเล็กๆเห็นไหมตอนเล็กๆ
อ่า ค่ะเอ้ย น่ารัก แก้มยุ้ย หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ อันนี้หน้าห้องก่อนใช่ไหมคะคุณแม่หน้าห้องก่อน
หน้าห้องค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปข้างในห้อง
อันนี้โปสเตอร์ ต่างๆ
เอ้ย อันนี้ตอนเด็ก นี่
ใช่ดูแก้มไม่เห็นคอเลยไม่มีคอ
ได้เวลาแล้วค่ะคุณแม่
ได้เวลา
คุณแม่นำทีมเลยค่ะ
นำทีมนะอันนี้นะรกมาก
ไปปลุกกันไหมคะคุณแม่ เดี๋ยวเราเอาแบบเบาๆหรือแบบดังๆดีคะคุณแม่
ไป เอาเบาหน่อยก็ได้ถึงดังปานกลางก็ไม่ตื่น
โอ้ยมืดตื้อๆยังไม่ตื่น
ต้องนอนมืด
อืม อืม เฮ้ย
เฮ้ย มีคนมาหาเอ้ายังไม่ตื่นเลยตะวันส่องก้นแล้ว
เอ้ยพอก่อน
อ่ะบอกเขาไม่เซอร์ไพรส์
โอ้ย
Good morning ซึ่งตอนนี้เที่ยงแล้ว
afternoon แล้วเนี่ย
อะไรนี่คือนอนมีผ้านี่ด้วยเหรอคะ ผ้าขนหนูทำไมอ่ะ
เมื่อคืนไปสงครามมา
อ๋อไม่ได้สระผม
นี่ถ่ายอยู่เหรอ
ใช่
เมื่อคืนไปสงครามแม่ได้ยินอยู่
ดูบอล
ดูบอลนี่ถ้าไม่เป็นนักเปียโนนะแม่จะส่งเข้าทีมชาติแล้วนะ
แต่ฟุตบอล
ชาติหน้า
ตื่นเถิดชาวไทย อย่ามัวหลับไหลลุ่มหลง ชาติจะเลืองดำลง ก็เพราะเราทั้งหลาย
ถ่ายในห้องนอนเนี่ย
เอ้า นี่ไง
นี่แหละ
นี่ Exclusive สำหรับแฟนๆ TorBright Channel ค่ะ
หน้า หน้ายังไม่ได้ หน้ายังไม่ได้ด้วย
ไม่เคยมีใครเห็นพี่โตเวลาตื่นนอนใช่ไหมคะ หน้าเป็นยังไงนะคะ ขอดูหน่อย
หน้ายังไม่ได้ด้วย ไม่เอาแล้วพอแล้วอืม
เออจะได้ตื่นเช้าบ้างนี่เที่ยงแล้วเนี่ย
โอ้โห ไม่ต้องถ่ายแล้ว
หนีไปละไปไหนๆก็ไหนๆแล้วบุกห้อง
ค่ะ มาแล้วจ้า
นี่คือห้องเสื้อผ้านะคะ
รกไหมคะคุณผู้ชม เดี๋ยวคุณแม่พาดู
รกค่ะไหนๆก็ดูแล้วเนี่ยรกไหมล่ะแม่ว่ารกนะ
ไหนคะ เดี๋ยวไว้ขอสำรวจอ๋อ
นี่ส่วนหนึ่งนะเดี๋ยวให้เขาพาไปดูห้องห้องเสื้อผ้าเขารองทงรองเท้าพูดเยอะไปนิดนะมาสกิด
ค่ะ
ขี้เมาแล้วเราน่ะพามาดูเลยเนี่ย
อ๋อ เขาเรียกเซอร์ไพรส์พาสะใภ้มา
ไม่เก็บอะไรเลยถูไม่บอกอะไรสักอย่าง
เออ
โอ้ปกติรกกว่านี้เปล่าคะ
ลื้อ รกกว่านี้ค่ะ
ปกติรกกว่านี้
นี่คือสาเหตุของการมีเขาเรียกว่า island ตรงกลางเพราะว่าการเราได้
เอาไว้กองของ
เลือกเลือกกองของและเลือกชุดได้ไง
เออไปก่อนจะกองกันแม่ไปทำกับข้าวแล้ว
คุณแม่ไปทำกับข้าวก่อนนะ
ทำกับข้าวก่อนนี่เที่ยงแล้วจ้า
ไหนดูสิคะ ไหนดูสิคะ มีเสื้อบอล มีทีมชาติอะไรบ้าง
อะไรเขาทีมนี่นี่ นี่ทีมอะไรไหนดู
ลิเวอร์พูลไงโอ้โห
ดูซิว่าเป็นดูซิว่าเป็นนักเตะที่ชื่อดังลิเวอร์พูลเลยเช่นสตีเวน
เจอหลาด เออ
โมฮัมเหม็ด
ซาลา เออ
โอ้ซาดิโอ
มอนเต้ ใช่ปะ
มาเน่เกือบถึงเกือบถูกใช้ได้อยู่บอลยูโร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 นี่ทีมชาติอะไรครับ
โปรตุเกส
อ่าคนนี้ต้องรู้จักคริสเตียโน
โรนัลโด
อ่าบรูโน่
มา
อุ้ย
อันเนี้ยคือจริงๆอ่ะลิเวอร์พูลแฟนคลับเขาให้มานะ แต่เชื่อไหมคะว่าไบร์ทโดนยึดทุกตัว คุณศักดิ์สิทธิ์ยึดเอาไปจนเหี่ยวย่นเนี่ย
ผมว่า ผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นหลายๆทีมนะครับที่เอาเสื้อบอลมาผมรบกวนช่วยส่งมาเป็นไซส์ M นะครับน้องไบร์ทใส่ไซส์ S มันจะเล็กไปนิดนึงส่งไซส์ M มาด้วยนะครับ
เปลี่ยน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  เราจะต้องมาดูห้องค่ะมาดูความรก
เขามาดูห้อง
เราว่าก็ก็พอโอเคนะ
ไม่รู้
เพราะว่าห้องเรา
ก็พอกันไหม
รกกว่านี้
นี่กางเกงอย่าพยายามอยู่ใกล้เพราะมันจะเหม็นนิดนึง
ไม่ <laughs> ใส่แล้วไม่ซักเหรอคะ
ฮะ จริงๆ
บางอย่างอ่ะ คือเขาก็ไม่ต้องกอง เพราะว่ามันมีที่ว่าง
เนี่ยอันนี้คิดอยู่เลยว่าถ้าเกิด
เนี่ย ที่ว่าง
ถ้าบ้านถ้าบ้านใหม่อ่ะสิ่งที่จะทำก็คือต้องปิดตายเลยเพราะเนี้ยฝุ่น
ที่ว่าง ใช่
ทำป่ะ เฮ้ยไม่เอา
no เราเห็นสิ่งนี้
เขา please ไม่เอามันเกินไปเริ่มจะไม่อยากทำโตวัชแนลต่อละ
ไหน
เดินมาดูไม่บอกกันเลยเนี่ยนี่คือห้อง
เฮ้ย แปรงฟันแห้งที่ไหนก็ได้ค่ะ แม้กระทั่งหน้าทีวี
เราจะบอกเขาว่า
เวลาเล่นเกมใช่ไหมคะ อุ้ยแล้วนี่
เขาเขามานั่ง
มซาลัมพาสอันนี้เป็นครีมบรรเทาปวดค่ะ
ไม่เราจะอธิบายให้เขา
ปวดข้อปวดไหล่ปวดหลังหรือกล้ามเนื้อล้าใช้ซาลาพาส
นี่คือมุมก่อนนอนของเราที่เราชอบนั่งเนี่ยเนี่ยมุมส่วนใหญ่เล่นเกม
อืม และที่เวลาเราโทรมาตอนที่เราตื่นขึ้นมาแล้วแล้วโตยังไม่นอนโตอยู่ตรงไหนคะ
อยู่นี่
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแต่เขาจะชอบบอกว่าแบบนอนแล้วนอนแล้วกำลังจะนอนแล้วอะไรเงี้ยแต่แบบไม่ใช่ไหนทำไงคะ
action อย่างนี้เลยเล่นอยู่ปุ๊บพอตีสองครึ่งปุ๊บโทรศัพท์ดังเออเออเราเราจะนอนแล้วอ่ะ เออใช่เราจะนอน
ขี้โกหกเนาะว่าป่ะ
เออต่อเว้ยส่งมาเว้ยสำหรับผมนะผมว่าเวลาเราทำงานอย่างเงี้ยบางทีเราเล่นคอนเสิร์ตแล้วมันหายมากมันดีดมากก็ต้องมาเตะบอลนิดนึงเพื่อคลายสมองลงก่อนนอน
งี้เราทำงานมาเนี่ยอย่างวันนี้แบบเราแบบเราเหนื่อยเราเครียดเราทำอะไรโอ้โหจะได้ไม่เคืองใช่ไหมคะที่มาจับได้
ดีไหม ดีไหมไฮไลท์อย่างหนึ่งในห้องนี้นะครับนี่คือรูปวาดที่พี่กุ้งใน Super Hundred ที่เราไปกันรายการ
อืม
Super Hundred แล้วเขาวาดให้เป็นสติกเกอร์สวยมากเราเอามาตั้งเพราะมันสวยมาก
ค่ะ คุณแม่บอกว่ายังไม่อยากแกะเพราะว่าอยากให้เอาไปติดที่บ้านใหม
ใช่ บ้านใหม่
่
ใช่
ถ้าพี่กุ้งดูอยู่นะไบร์ทได้ดูเทปนั้นค่ะไบร์ทขอบคุณพี่กุ้งมากๆจริงๆนะคะ
นี่อีกอย่างนึงครับอันนี้อันนี้คนทำก็น่ารักเหมือนกันครับ
อื้อหือ
อันนี้คนทำก็ค่อนข้างจะน่ารักนิดนึงเหมือนกันนะครับ
ค่อนข้างเหรอคะค่อนข้างเหรอคะมันเริ่มซีดแล้วอ่ะ
ใช่อันนี้ คือช่อดอกไม้เนี่ยถ้าผมไม่เอามาวางกลางห้องเนี่ยมันจะมีปัญหาไอ้เนี่ยผมบอกเลย
อันนี้ดูเหมือนคุณจะไม่เคยเช็ดเลยนะคะดิฉันจับไปนี่คือฝุ่นตึ้มเลยค่ะอ๋อมันเริ่มซีดแล้วเหมือนกันนะ
อันเนี้ย วาง อ่ามันไม่มันไม่มันไม่ได้สำคัญที่ตรงนั้น
อ๋อ
นี่
นี่นี่อันนี้ขอให้ดูนะคะคือไบรท์เป็นพิธีกรใช่ไหมคะรายการแรกแล้วสัมภาษณ์เขาเป็นแขกคนแรกแล้วก็เอาซีดีให้เขาเซ็นค่ะเขาเขียนว่าอะไรขอบคุณมากมากสนุกมากครับที่ได้ทำงานด้วยขอให้ประสบความสำเร็จในการทำงานนะ และนี่นี่หูยอันนี้พีคอันนี้พีคเกือบลืมเขาเขียนว่าปลอขอให้มีปฏิกิริยาทางสายตากับใครสักคนด้วยนะคิดดูดิ ความศิลปินนะคะ
นี่มันตั้งแต่ปีสองพันถ้าจำไม่ผิดผมว่าน่าสองพันสี่
เปียโนแอนไอปีอะไรคะ
สองพันสี่ไปดูที่อื่นในบ้านในห้องนี้ดีกว่าไปดูที่อื่นในห้องนี้กันอีกอย่างหนึ่งที่อยากดูว่ามุมนี้แล้วก็คือเปียโนตัวนี้นั่นเอง
ทำไมคะเปียโนนี้ทำไมคะ
เปียโนตัวนี้เป็นเปียโนตัวแรกที่คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ตั้งแต่เด็ก
ยังสวยอยู่เลย
ยังสวยอยู่เลยไปโชว์เล่นดีกว่าเสียงยังได้อยู่นะเสียงยังพอได้อยู่
ไหนลองเปิดดู ไบเล่นไม่เป็นโดเรมีอยู่ตรงไหนเรายังไม่รู้เลยอ่ะ
ไหนโชว์สิ
นี่ไงโดเนี่ยเฮ้ยใช่โดจริงด้วย
โดน นี่โดนี่โดอะไรโซฟา
เอาแล้วนี่ไม่ใช่
ลองเลยสองสามสี่มา
มันคือเพลง เพลงหนูมาลีค่ะ เล่นได้เพลงเดียวอะค่ะ
ถึงที่ตรงนี้นะครับ
นี่
เรากำลังจะสร้างบ้านหลังใหม่กันตรงนี้นะครับ จะมาอยู่ใกล้ๆกันนี่ไง
คิดถึงแม่นิดหน่อย
อืมเราก็รู้
เพราะว่าตอนที่ซื้อที่ดินตรงเนี้ย ก็คือแม่รู้ ว่าเดี๋ยวจะมา
อืม
สร้างบ้าน แล้วจริงๆเขาก็ บอกไว้ว่าเขาอยากมา
อีกหน่อยมาอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้เลย อยู่ด้วยกันตรงนี้ดีไหมคะ ดีไหมคะ
โอ้เดี๋ยวร้องไห้นะ
ดอกไม้ประตูเจกัน
โอ้
ต้นไม
ตอนแรกกำลังจะซึ้งนะกำลังจะซึ้งนะ
้ ใหญ่ อีกหน่อยมาอยู่ด้วยกันแล้วไงคะ
อืมค่ะ
อืมไม่ต้องเหนื่อยแล้วด้วย เนาะ